สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพามาย่างเลาะหาเห็ดขาลายเนาะค่ะเนาะ หาเห็ดเผิ่งขาลายเนาะจ้ะ ป่านี่ถ้าเห็ดเผิ่งออกหลายหลายเด้อพี่น้อง เอาบ่ทันเด้อนี่ถ้าออก โอ้ แต่ว่าดินแห้งแห้ง สิออกบ่ล่ะหึ
ป่านี่ทั้งป่าเป็นป่าเห็ดเผิ้งหวานเด้อพี่น้อง ถ้าออกหลายแฮงเด้อสิบอกให้
เห็นแต่เห็ดน้ำหมาก เห็ดนี่ก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่เคยเก็บไปกินเนาะค่ะเนาะ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาน่ะ เขากินได้อยู่ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีคนพากินก็เลยบ่กล้ากินเนาะ เฒ่าแล้วตอนนี้ ย่างต่อ ย่างต่อ
ป่านี่ย่างง่ายง่ายเด้อพี่น้อง ป่าเขามันบ่รกเนาะค่ะเนาะ ย่างสะดวก ต้นไม้ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่รก
เห็นเห็ดมันปูอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาไปผัด โอ้ย ยุงแหม ยุงหลายหลาย นำป่านี่ คันตะแรสมอ่ะ ดอกเขาสิบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ดอกเขาสิน้อยๆ เนาะ ต้องใส่สัตว์เหยียบแล้วมั้งนี่ สัตว์ป่าเขาเหยียบ ได้ยุ่มเดียว อุ้ย ยุงหลาย ยุงหลายแฮง ย่างต่อเนาะค่ะเนาะ ต้น lingon หรือหมากแดงเนาะค่ะ lingonberry เนี่ยเนาะค่ะเนาะ ตอนลูกเขาอ่อนๆ สิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ งอนนี่สิเบากว่าบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะ ต้นของเขาต่ำๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ต่ำๆ บ่สูง นี่ ต้นนี้เขาสิตักง่าย ตักง่ายแต่น้ำหนักเบา เบากว่าบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ตักยากกว่าแล้วก็เละเร็วเนาะค่ะเนาะ ถ้าตักแฮงก็เละ อันนี้ใส่ ตักแฮงๆก็บ่ต้องย้านแตกเนาะค่ะ แดง แดงตักง่ายกว่าเด้อพี่น้อง โอ้ย จะเบิ่งยุงนะหัวข่อยเบิ่ง มันก็โพดอีหลีเด้ล่ะ มันขึ้นผสมกันเนาะค่ะเนาะ นี่ Lingon ต้นน้อยๆ ลาบไปกับพื้น เวลาตักนี่ก้มปวดหลังพี่น้อง ดอกเพิ่นสิเป็นสีขาว โอ้ บ่แม่นต้นนี้ โอ้ แม่นเด้อต้น ดอกเพิ่นนะคะเนาะ ดอกเพิ่น ดอกบักแดง บัก Lingon เนาะค่ะเนาะ ต่ำๆ เตี้ยๆ เอ้ย เวลาตักก้มว่าซั่น ปวดหลังว่าซั่น สิขึ้นแซมกันกับบลูเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ต้นบลูเบอร์รี่สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ย ดกอยู่ตัวละพี่น้อง เห็นบ่ ดกอยู่ตัวนี่ นี่เนาะค่ะเนาะ ดกอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ เขาสิเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เอาไปเฮ็ดแยม เอาไปใส่หน้าเค้กเนาะค่ะเนาะ แซ่บ กินสดๆ ก็แซ่บ รสชาติออกเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน หวานอมเปรี้ยว โอ้ย ละเบิ่งยุงบนหัว อีพ่ออีแม่ยุง อันหมากแดงนี่ก็ เขาก็เอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เอาไปเฮ็ดแยม
ป่านี่บ่ทันได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ ไหน บ่ได้ บ่ เดินย่างไปหารถแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งป่าข้างเทิงอีก